สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กันที่เต็นท์ก้านเจริญยนต์สาขาหัวเรือนะคะ วันนี้เราก็มีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะคะ ซึ่งคันนี้จะเป็นรถรุ่น Toyota Hilux Revo นะคะ ที่มาพร้อมกับชุดแต่งเพียบเลยนะคะ ยกสูงให้แบบเท่ดุดันไม่เกรงใจใครไปเลยค่ะ คันนี้ที่มาพร้อมกับล้อแม็กใหม่ยางใหม่ยกสูงมีทั้งออฟโรดให้นะคะ แต่งชุดแต่งให้ครบหมดเลย และสำหรับคันนี้นะคะ ราคาจะอยู่เพียง ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ราคานี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูภายในรถกันนะคะ ตามเข้ามาดูภายในรถกันเลยค่ะ คันนี้สวยมากบอกเลยภายในแบบสะอาดน่าใช้งาน รถยังปีใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ลูกค้า คุ้มค่ากับการใช้งานแน่นอนค่ะ สำหรับใครที่เป็นสาวกรถสายนี้อยู่แล้วแบบชอบลุยๆอย่างเงี้ย แนะนำคันนี้เลยนะคะ เหมาะมาก คันนี้พร้อมลุยทุกสถานการณ์เลยนะคะ เท่ๆลุยๆไปเลยค่ะ สวยมาก เดี๋ยวดูภายในรถนะคะ มีชุดแต่งให้รอบคันเลย นี่ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้ที่เพจ Facebook ของเราได้นะคะ ขับโฟร์ สี่คูณสี่เลยนะคะ ดุดันไม่เกรงใจใครแบบร้อนแรงมากเลยนะคะ <laughs> นี่เดี๋ยวพามาชมอีกฝั่งนะคะ Toyota Hilux Revo สี่คูณสี่ ยกสูง ตัวรถยกสูงนะคะ สวยมากเลย แต่งหล่อๆไปให้เลยนะคะสำหรับคันนี้ แม็กใหม่ยางใหม่ไปเลยนะคะ และสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่เพจ Facebook ของเรานะคะ หรือว่าจะโทรสอบถามเบอร์โทรตามที่เราขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ นี่ ดูรอบๆคันเลยนะคะ หมุนไปอีก มีกันชนหน้าหลังให้เลยนะคะ สวยมากแบบแต่งหล่อ แต่งหล่อภายในคันเดียว จบภายในคันนี้เลยนะคะ ขอย้ำอีกทีนะคะว่าราคาคันนี้จะอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะคะ แล้วถ้าลูกค้าคนไหนอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่เพจ Facebook ของเราได้นะคะ หรือจะเข้ามาดูรถก็ได้นะคะ ทดลองขับได้ด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ